สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel LEGO จีน LOVER นะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะอยู่กับ LEGO Ninja นะครับผม อ่า แต่ว่าผมไม่รู้ว่า อ่าไอเนี้ยมันยี่ห้ออะไรนะ อ่านไม่ออกนะ แต่รู้ว่าซีรีส์ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะ แปดกล่อง minifig แปดตัวนะ แล้วก็เป็น brick ไม่ใช่ brick ประกอบฉาก เป็น brick ติดตัวกับอ่าตัวของ minifig เลยนะแปดกล่องก็จะแบ่งเป็น ตัว นินจานะครับผมเลโก้นินจาเนี่ย ห้าตัวแล้วก็แก๊งงูนะครับเซอร์เพนทีนอีกสามตัวสำหรับชุดนี้ถ้าต่อมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ อ่าเริ่มตัวแรกนะครับผมสีฟ้านะครับเลโก้สายฟ้า J นะอ่าว่าจะให้มาเนี่ยข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในมีคู่มือไหม อ๋อข้างในยังมีคู่มือนะ โอเคข้างในมีคู่มือด้วยแล้วก็แต่ว่าดูจากกล่องเนี่ยคือไม่ใช่แปด in หนึ่งนะตัวใครตัวมันโอเคเดี๋ยวเราไปประกอบกันดูว่าประกอบเสร็จแล้วมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง โอเค อ่าตัว minifig นะ ให้หน้าของตัว minifig มา สองหน้าเลยนะ สามารถเลือกได้ นะหน้านี้เศร้าจังใช้หน้านี้ดีกว่ายิ้มยิ้มอ่ะเดี๋ยวเราไป เริ่ม กันเลย ก็กล่องนี้ก็เป็นอ่า เน้นเป็นที่ minifig นะก็สวยดีนะสวยดีงานประกอบงานลงรายละเอียดลงรายละเอียดชุด อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าทำออกมาได้สวยงามทีเดียวนะ ไม่ได้ไก่กาเลย แต่ว่าตัว brick ที่เป็นตัวชุดประกบเนี่ยชุดประกบตัว minifig เนี่ยอาจจะดูไม่สวยไหม เพราะว่าดูตามกล่องเหมือนไม่สวยเลยแต่ต้องดูอย่างที่ว่าประกอบมาแล้วมันจะสวยหรือไม่สวยตัดสินก่อนไม่ได้นะเดี๋ยวตัดสินก่อนที่ยังไม่เห็นอุ้ย เดี๋ยวตัวนี้เราจะตรงส่วน minifig เราจะดูกันเดี๋ยวว่ากล่องอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะข้ามแบบว่าข้ามข้ามข้ามมาดูตอนจบไปเลยนะแต่ว่าอันนี้เป็นตัวแรกก็เลยให้มาดูกันไปก่อน อ่า อ่า เกาะไหล่เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นที่เก็บดาบนะ อย่างนี้ครับ อืมโอเคเจนินจาสายฟ้า เดี๋ยวเราจะไปดูบิกประกอบชุดดูว่าออกมาจะเป็นยังไงโอเคก็เสร็จไปแล้วนะนินจาสายฟ้าเจก็พอดูในบิกที่ให้มาก็จะมีอ่าไอ้นี้ด้วยที่เป็นเหมือนกับแบบเป็นกรงเล็บอะนะ มาให้อีกอันหนึ่งแล้วก็บิกประกอบฉากก็จะเป็นเหมือนกับที่ให้เจไปยืนนะครับผม ที่เจไปยืนโอเคมันเป็นบิกประกอบฉากด้วยนะบางตัวเป็นบิกประกอบก็เป็นบิกประกอบฉากนั่นแหละครับ <laughs> ไม่ใช่บิกประกอบชุดอย่างเดียวนะโอเคอ่า และนี่ก็คือชุดแรกนะครับนินจาสายฟ้าเจนะเป็นเหมือนกับอ่าเรียกว่าอะไรดี เหมือนเป็น เครื่องบินแต่ก็ไม่ใช่เครื่องบินนะ อืม โอเคเดี๋ยวกล่องอื่นๆเราจะไปดูแบบเร็วๆก็คือแบบอ่า ประกอบออกมาแล้วเป็นยังไงนะอันกล่องนี้เป็น sample sample ให้ดูว่าข้างในอ่ะรูปรูปแบบของชุดรูปแบบของอ่า minifig เนี่ยลงสีดีไหมอะไรยังไงอย่างนี้นะ เดี๋ยวกล่องอื่นๆเราจะใช้แบบเปิดกล่องปุ๊บตัดปุ๊บจบเลยโอเคเดี๋ยวเราพร้อมแล้วเราไปดูกล่องที่สองกัน โอเคกล่องที่สองนะครับเป็นนินจาดินนะโค อี้นะ อ่า ก็มีคู่มือแล้วก็มี minifig เหมือนเดิม minifig เดี๋ยวไปดู minifig กันสักนิดละกันว่าลงสีออกมาเป็นยังไง อ่า โอ้อ่านี่นะ นี่เป็นด้านหน้านะ แล้วก็นี่เป็นด้านหลัง มีหน้าสองอันเหมือนเดิมอันหน้านี้ดีกว่าหน้านี้สวยกว่าโอเคเดี๋ยวเราจะเลือกหน้านี้โอเคเราไปดูกันว่าประกอบออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะกล่องที่สองโอเค ครับและนี่คือ กล่องที่สองนะครับนินจาดินโคนะครับผมอ่า บิกประกอบฉากก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นแท่นนั่งแล้วก็มีด้านหลังมีเหมือนกับเป็นเปลวไฟหรือว่ามีอะไรโผล่ขึ้นมานะแล้วก็ด้านหน้ามีดาบอีกสองด้ามนะสองเล่มนะ แล้วก็ด้านหลังนี่ของโคของโคก็จะเป็นดาบสีทองแล้วก็มีกรงเล็บสีแดงนะ อ่านี่คืออ่ากล่องที่สองนะ ตัวนี้สวยดีนะผมชอบดีมีดีไซน์ตรงเนี้ย สวยดีอ่า อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปกันที่กล่องที่สามกันต่อเลยครับ โอเคต่อไปนะครับกล่องที่สามนะครับอ่า กล่องที่สาม เซนกล่องนี้ อ่ากล่องที่สามนินจาอ่าน้ำแข็งเซนนะ โอเคไปดูกัน ไปดู minifig กัน ว่าลงรายละเอียดสวยแค่ไหน อ่า ดู มันก็ มันก็ไม่ได้ขาวเนาะ มันก็ไม่ได้ขาวมันเป็นเหมือนกับเป็นร่างหุ่นยนต์ชัดๆของเซนนะครับผม อ่าถ้าเป็นช่วงแรกๆเซนเนี่ยจะ ใส่ชุดสีขาวชัดเจนนะโอเคเดี๋ยวเราไปประกอบกันดูว่าประกอบมาแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงนะทั้งเซนแล้วก็ทั้งบริกประกอบฉากเลย อ้าวเสร็จแล้วครับอ่าบิ๊กประกอบฉากนะ เหมือนกับเป็นตัวประหลาดประหลาดเหมือนหัวมังกรอะไรอย่างนี้เนาะให้อ่าเซนนะนี่ minifig ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะ ดาบไขว้หลังเหมือนเดิมแล้วก็มีสนับเป็นสีเขียวส้ม อ่าลวดลายรายละเอียดสวยงามครับแล้วก็เอาไปนั่งบนนี้ครับ อืม ต้องฉีกนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวจะติดดาบ อ่าแบบนี้ครับ อุ้ย อึ๊บ อ่าอุ้ย <laughs> หลุด หลุด อืมใส่เข้าไปสิตึ๊บอ่าโอเค ครับ และนี่ของที่สามนะครับนินจาน้ำแข็งเส้น อืม เหมือนหัวงู <laughs> มีแต่หัวนะไม่มีตัวไงนะมันก็เลยดูประหลาดประหลาดอ่าก็เป็นบิกประกอบฉากที่ตลกตลกนะ แต่โอเคก็แต่ตัว minifig อะสวยมากสวยจริงๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูกล่องที่สี่ต่อไปกล่องที่สี่จริงๆเป็นแก๊งเซอร์เพนทีนนะแต่ว่าผมจะเอาอ่านินจาโกทั้งห้าตัวให้จบไปก่อนเลยนะก็ไม่ต้องไปเรียงลำดับมัน
อ่ากล่องกัน
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูนี่นินจาเขียวพระเอกของเรื่องเลยนะลอย ละลอยนะ เดี๋ยวดูละลอยที่ว่า อ่าลงรายละเอียดสวยงามแค่ไหนอ่านินจาเขียวโอ้ สวยดีสวยดี ข้างหลังก็มีรายละเอียดถือว่าลงรายละเอียดสองข้างนะแต่ว่าตัวหน้าฟิกเนี่ยให้มาหน้าเดียว ก็เดี๋ยวเราลองไปประกอบกันดูว่าออกมาแล้วลอยจะเท่แค่ไหนนะ แล้วบิกของลอยเนี่ย อ่าจะเป็นยังไงโอเคโอเคเสร็จแล้ว โอ้โหเป็นรอยติดปีกนะ เป็นรอยติดปีกแล้วมีนี่เลยเป็นใบพัดแต่ว่ามันไม่ค่อยลื่นนะ แล้วก็ถือดาบอันเดียวนะรอยก็จะไม่มี อะไรให้นั่งแต่รอยมีปีกนะมีปีกไอพ่นบินได้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันกล่องที่ห้ากันต่อเลยครับอ่ากล่องที่ห้านะครับนินจาไฟไข่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู minifig ของไข่กันเลยว่าจะสวยไหม แต่ดูมาสี่ตัว minifig สวยทุกตัวเลยอ่า อ่าตัวนี้ก็ แข็งกว่าตัวอื่นนะแข็งกว่าตัวอื่นขา ทำไม ทำไมใครมีหนวดล่ะ <laughs> เหมือนอาจารย์บูมากกว่า <laughs> ใส่แว่นด้วย โอเค ใช้หน้านี้แล้วกันครับ เออ ใครหรือผมเปิดกล่องผิด ก็ไม่ ก็ไม่ผิดนะ เออ หรือว่าไม่ใช่ใครอ่ะ มันก็ต้องเป็นนินจาไฟ มันก็ต้องเป็นใครใช่ปะเออ หรือว่าไม่ใช่ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราประกอบกันดูว่าจะเป็นยังไง เสร็จไปแล้วนะครับ นินจา อ่า ก็ให้ถือว่าเป็นใครนะครับ นินจาไฟ เพราะว่าชุดมันก็คงจะเป็นนินจาไฟนั่นแหละครับผม ด้านหลังนะ ก็คล้ายๆกับของลอย แต่นี่จะเป็นกงจักรนะ กงจักร แล้วก็ถือดาบ แล้วก็ อ่า มีสนับมือด้วยนะ ลอยไม่มีสนับมือให้ อืม โอเค ชุดสวยครับ ลงรายละเอียดชุดสวยตาม อ่า ที่บอกครับว่าชุดเนี้ย minifig สวยมาก โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกล่องต่อไป ซึ่งจะเป็นสามกล่องที่เป็นแก๊งเซอร์เพนทีนแล้วนะครับผม โอเค โอเค มาถึงกล่องที่หกนะครับผม อ่า เรามาดูกันว่า อ่า ข้างในจะเป็นยังไงนะ minifig ของ อ่า แก๊งงูเซอร์เพนทีนนะ อ่า เพราะว่า อ่า ห้ากล่องที่ผ่านมาเป็นนินจานะ เป็นแก๊งนินจา ก็สวยทุกตัวเลยนะ อ่า แก๊งงูเซอร์เพนทีน ไหน ดูดิ โฟกัสหน่อย อ่า โอ้ สวยสวย โอ้ย สวยทั้งหน้าทั้งหลังเลย สวยทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ ถือว่าสวยเลย ใช้หน้านี้ดีกว่า ผมชอบหน้านี้มากกว่า โอ้ ลงรายละเอียดตั้งแต่ช่วงบนช่วงล่าง ลงรายละเอียดได้สวยงาม ด้านหลังก็สวยครับ ถือว่าเป็น อ่า minifig ที่น่าสะสมอีกชุดหนึ่ง โฟกัสหน่อย โฟกัสหน่อย <laughs> เป็น minifig ที่น่าสะสมอีกชุดหนึ่งนะ ถ้ามีโอกาสก็ซื้อเก็บนะครับผม โอเคสำหรับนี้ก็ อ่า ชุด อ่า เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับผม โอเค เราไปประกอบกันดูหน้าตาจะเป็นยังไงครับ โอเค ประกอบมาแล้วก็จะมีชุดเกราะนะครับ มีชุดเกราะเพิ่มเข้ามานะ ก็ตัดกันให้สวยงามดีทีเดียวนะ โอเค แล้วก็อาวุธใหญ่ แล้วก็เอามานั่งบนนี้ครับ เหมาะกับการตั้งโชว์มาก สวย <laughs> ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า มาเป็นแค่ส่วนหนึ่งของยานนะครับผม ก็ ประกอบแบบตั้งโชว์สวยๆ แต่ว่าบิกประกอบมันไม่ได้เต็มลำนะ ไม่รู้ว่าเอามาจากส่วนไหนของของของยานของพวกเซอร์เปนทีนนะครับ โอเค เสร็จไปอีกหนึ่งกล่องแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันกล่องที่เจ็ดครับผม มาถึงกล่องที่เจ็ดแล้วนะครับผม ก็เป็นเซอร์เพนทีนหัวแดงนะครับผม เมื่อกี้เป็นชุดเกราะสีเทา วันนี้เป็นชุดเกราะสีแดง เอาออกมาสิครับ <laughs> แน่นแน่นโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า minifig ลงรายละเอียดได้สวยงามแค่ไหนนะ อ่า โอ้ ลงรายละเอียด อืม ชัดมาก สวยมาก ชัดมาก สวยมาก <laughs> ไม่รู้จะใช้คำไหนต้องพูดแค่นั้น แล้วก็แบบ อืม น่าเก็บน่าสะสมครับ ชุดนี้น่าเก็บน่าสะสมนะครับ สำหรับ เก้าหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ เลโก้ เอ่อ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ที่เป็นตัวอักษรสีเด อักษรจีนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปประกอบกันดูว่าประกอบแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไง คุณผู้ชมครับ โคตรเท่เลยอะ <laughs> โคตรเท่ เท่กว่านินจาอีกอะ <laughs> โอ้ อาวุธก็เท่นะ นี่ด้ามยาวขึ้นมาอย่างนี้ แล้วมีง้าว มีเนี่ย มีลงสีด้วย แล้วก็มีปีกแบบเนี้ย โอ้โห เท่ทีเดียว เท่มาก เท่จริงๆ อืม เป็นไงครับ สวยไหมตัวนี้ สวยสวยเลยนะ อืม ทั้งทรง ทรงหมวกที่ให้มานะ แล้วก็บิกที่เป็นปีกหลังนี่นะ โอ้โห เท่เท่ เท่จริงๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกล่องสุดท้ายกันเลยครับ โอเค กล่องสุดท้ายก็เป็นเซอร์เพนทีน อ่า หมวกก็จะเท่ไปอีกแบบ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อืม มีคู่มือครบ <laughs> อ่า เดี๋ยวไปดูนะว่าเซอร์เพนทีนตัวที่สาม ตัวนี้จะลงรายละเอียดได้ น่ารักน่าดูน่าชมขนาดไหน แต่ว่าตัวที่สองเมื่อกี้ เท่จริงๆ โอ้ ตัวนี้ก็สวยครับ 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 สวยสวยเซอร์เพนทีนสวยทั้งสามตัวเลยนะ สวยมากๆด้วยอ่ะ อืม เป็น minifig เซอร์เพนทีนที่หายากเหมือนกันนะ ที่ที่จะทำเซอร์เพนทีนออกมาได้สวยขนาดเนี้ยนินจาโกหลายๆ หลายๆกล่องก็ไม่ได้ทำเซอร์เพนทีนเน้นขนาดนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าประกอบแล้วจะเป็นยังไง โอเค เสร็จแล้ว เป็นไงบ้างครับ ตัวนี้ก็ให้มาเป็นปีกหลังเหมือนกันนะ แถมมีดาบสวยๆให้อีกสองเล่มแน่ ดาบสวยมาก อืม มีลวดลายด้วยนะ อืม เป็นงานที่ ออกแบบดีไซน์แล้วก็ลงสีได้สวยงามมากๆครับใครชอบเนี่ย ไปหากันนะย้ำอีกทีนะชุด เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับเลโก้ตัวอักษรจีนแบบนี้นะ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดทั้งหมดของทุกตัวกันอีกทีนึงครับเดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะว่าตัวไหนเป็นตัวไหนเริ่มจากนินจาสายฟ้าเจสีน้ำเงินนะโอ้ชุดเกราะด้านหน้าเห็นไหมดีไซน์ออกมาสวยงามมากเลยนะ ให้ดาบคู่มาอีกแล้วก็ด้านหน้านี่มีสนับมือนะ โอเค แล้วก็กล่องที่สองนินจาดิน โคนะ อุ๊บ อ่า โฟกัสโฟกัส ครับโอเคนี่ ข้างหน้าก็บิกมากับคล้ายๆกับเป็นยานมีดาบอยู่ข้างหน้าแล้วก็ให้ดาบมาอีกคู่หนึ่งด้านหลังนะแล้วก็สนับมือสีแดง อืม ลงรายละเอียดได้สวยงามครับ ตัวต่อไป เส้นนินจาน้ำแข็งนะครับมาในชุดออกสีเทาแล้วนะ อืมมากับสนับมือแล้วก็ดาบอุ้ย <laughs> แล้วก็ ดาบคู่นะ อืม เท่ดีครับลงรายละเอียดชุดก็สวยงามดีนะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันตัวที่สี่นินจาไฟ ปุ๊บ มาแบบมีปีกนะมีปีกข้างหลัง อ่าเป็นกงจักรครับ อ่ามีอาวุธให้สองอันดาบใหญ่กับสนับมือ ลงรายละเอียดชุดก็สวยงามดีครับ อืม โอเคตัวต่อไป นินจาเขียวรอยนะ มากับปีกเลยมีปีกนะแล้วก็ มีเหมือนกับเป็นใบพัดอยู่ข้างบนนี่ ชุดออกแบบมาสวยงามครับลงสีลงรายละเอียดได้สวยงามครบถ้วน หน้าหลังเลยนะ โอเค ต่อไปแก๊งเซอร์เพนทินทั้งสามตัวนะอ่าเริ่มจากตัวนี้ครับ ให้มาเป็นปีกเหมือนกันนะแล้วก็มีดาบอันใหญ่ เป็นปีกนะลงรายละเอียดชุดสวยงาม สวยงามสุดๆต้องสอยครับต้องสอยเซอร์เพนทินสามตัวนี้ยังไงก็ต้องมีเก็บครับ แล้วก็มาต่อกันที่นี่ชุดเกราะสีอ่าเทาตัวใหญ่นะอ่าเกราะหนัก อืม มีใบพัดอยู่ข้างบนด้วยอ่า ครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายของชุดครับ ซึ่งผมว่าสวยที่สุดของอ่าชุดนี้เลยก็คืออ่าเกาะหมวกแดงอันนี้นี่แหละครับผมนะอาวุธก็สวยนะ ปีกก็สวยนะ ปีกมีสามง่ามด้วยอ่าชุดก็สวย โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดจาก Lego Ninja ในชุด เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับผมอ่าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าผมอัพคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ Lego Ninja เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับกับ LEGO จีน LOVER วันนี้สวัสดีครับ